ข้าวเหนียวติดมือคดีขนาด ตับหวานแบบขมๆมาสั่น แต่มะระขี้นก อืม ขมอำลำดีขนาด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาพบกันละค่ะกำนวนชวีวิถีแนวกินอีสาน Hello and welcome to อีสาน Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ได้ตับหวานพี่น้องจ้าตับหวานขมๆมาสู่พี่สู่น้องกินจ้ะตับหวานแต่ว่าใส่ดีเด้อจ้ะพี่น้องจ้าใส่ดีงัวแล้วมีข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้ะข้าวเหนียว sticky rice มากับหัวใจดวงบักใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะพุ่นนะดวงบักเก็บเอเลยจ้ะ love ๆเลยจ้ะพี่น้องเด้อฮักสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเบิง เขามากดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องจ้ะเขามาคอมเมนต์จ้ะ ผักกะ มี ต้นหอมพี่น้องแล้วก็มะระขี้นก มีหอมแดงแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็มีอันหัวบรอกโคลีจ้ะบรอกโคลีสดมีบักทั่วน้ำหอมจ้ะบักทั่วเสียงอยู่จ้ะแนมบ่เห็น <laughs> บังกล่องอยู่จ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ บ่เว้าหลายจ้ะ บ่เว้าหลายมาฮอดกับปั่นเลยจ้ะ ตับไอ้ ตับเนื้อเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ตับเนื้อ ทำง่ายๆแซ่บๆกันพี่น้อง อืม ลูกโดดมาจากสวนหลังบ้านจ้ะ เพชรแป๊ะตายแล้ว พริกปลูกเอง อืม ตอนแบบใหญ่ๆเลยจ้ะ กัดลูกโดดไปหน่อยนึงเพชรออกหูเวินๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวติดมือคดีขนาด ตับหวานแบบขมๆมาสั่น เป็นยังไงกันแน่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสบายดีกันมาเนาะ ทางนี้สบายดีค่ะพี่น้อง เอา แจ่มมะระขี้นก อืม ขมอำลำดีขนาด มื้อนี้ทั้งนี้อากาศดีดีจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่หนาว ไม่หนาวไม่ร้อนกำลังดี อืม อืมแข็งค่ะอีกละ ตับเฮ็ดให้แขนเขาจ้ะพี่น้องจ้ะ กลับมาฮอดก็เฮ็ดงานเลยจ้ะพี่น้องจ้ะยังบ่ทันได้หยุดเลยจ้ะ ทำงานเจ็ดวัน อาทิตย์นี้บ่ได้หยุดจ้ะไปหยุดอาทิตย์หน้าเลย รวบไปเลยจ้ะ อืมมาเพื่อกันในเพชรอีหลีพี่น้อง พริก เพิ่นเอิ้นบักพริกอยู่นี่เพิ่นเอิ้น ทาบาสโกเพิ่นว่า เขาก็ติดมือดีขนาด อืม แซ่บค่ะพี่น้องจ้ะ <coughs> หอมขึ้นจมูก อืมข้าวติดมือ ติดอ่อนตอนเลยจ้ะส้มซื้อข้าวเหนียวอีหลีจ้ะ หอม ข้าวบดกองแล้วพี่น้องจ้ะ กินจนข้าวบดกองแล้ว มันนี่กองหน่อยจ้ะกองบ่ใหญ่ พอดีพอดี อืม อิ่มจ้ะพี่น้องจ้ะ อ้าวคำสุดท้ายจ้ะ ค่ะพี่น้องจ๋า จังไดฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ ฝากเข้ามาติดตามนะคะช่อง YouTube คุณนนท์ชวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you and watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.